โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา unboxing ของเล่นใหม่ นี่
แกะแกะกล่องรีวิว
แกะกล่องเลยใช่ไหมอืมไม่ได้บอกคือสั่งมาเหรอมีสองตัวเหรอ
ได้ ใช่ครับอันนี้เป็นอ่าเป็น
อยู่ในกล้องอยู่แล้ว
KAWS เป็น art toy ของ KAWS ครับอ่า X กับ
เจพี
อะไรนะเจ
แอล
พี JPX คือเป็นศิลปินชื่อ KAWS อ่าเขาน่าจะอยู่ แอล เอ
แล้วเจ
แล้วก็
พี เอ็กซ์ เจ พี
collab กับ JPX ของประเทศไทย
เจ พีเอ็กซ์คือ
จีพี เอ็กซ์
เจ พีเอ็กซ์คือร้านที่ขาย
ร้าน
art toy หลักๆ
อ๋อ
ที่เราเคยเคยไปตรงที่สวนหลวงสแควร์ครับ ที่เป็นร้านใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ ข้างล่างอ่ะอ๋อ
อ่าใช่
โอ้นี่อ้าวเท่ากับว่านี่ก็เป็นของไทยอย่างเดียวเลยดิ ของของในไทยเลยดิ
ใช่ครับ มีจำผมจำไม่ได้ว่ากี่ทำออกมากี่ตัว อันนี้เขาจะ
อ่ะ ตอนนี้โอมได้มาสองตัวนี้คือ
เขาขายเป็นคู่
Little Bandit
ใช
ตัว
่
No Regret Back Out กับตัว Imposter
ใช่ คือก่อนหน้านี้ปีไหนแล้วผมจำไม่ได้ละ
อืม
มันจะออกตัวตัว Little Bandit ตัวแบบนี้ครับ เป็นสีออกม่วงๆ ออกมาเคยออกมาหนึ่งครั้งแล้ว
อืม
แต่ตัวเนี้ยตัวนี้ยังไม่เคยออก ตัวเนี้ยคือมันจะคนละท่ากัน สองตัวเนี้ย เดี๋ยวดูตอนแกะ
อ่ะ งั้นเอาเลยแล้วกัน เอาตัวนี้ก่อน
อ่ะ ตัวนี้
Imposter Imposter
หวานแหววมาก
เดี๋ยวอันนี้ก็ตั้งโชว์กล่องนี้ไปก่อนแล้วกัน
ใช่ครับ งานคอส
โคส ถ้าคนรู้จักก็คือตัวนี้มันเป็นอะไร เป็นลิงเหรอ
เป็นลิงครับ เขาเรียกว่าลิงเล็ก
เหรอนึกว่าลิงลบ
ตัวใหญ่จะเรียกลิงลบ
อ๋อ
ตัวตัวเล็กจะเรียกลิงเล็ก นี่แพ็กเกจดีมาก
โอเคเอาตัวนู้นก่อน
นี่ห่อกระดาษแพ็คอย่างดี อ๋อ
อุ้ยสีสวยมาก
นี่เป็นลิง ถือกระเป๋า ถือกระเป๋าเดินทาง เอ้ย ไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไร
นึกว่าขโมย
ใช่ ตัวนี้น่าจะเป็นโจร <laughs> เป็นลิงที่เป็นโจร
สีส้มโอโรส
กระเป๋าสีม่วง
อืม
เออ
ม่วง
ผมชอบสีนี้มากกว่าสีแรกนะ ที่ที่เคยออกมา ผมรู้สึกสีนี้สวยดี หวานแวว
อืม มาในแพ็คก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่
สายเก็บตัวอาร์ตทอยอีกแล้ว
ของคอสที่มันเป็นคนนกฮูกอะนึกออกปะ
อืม
นกฮูกโอเมนที่เป็นนกฮูกยืนยืน
ตาโตโตยืน
อ่าของพี่ซุปก็มีนี่คอสที่เป็นกล่องสุ่ม
แบ็คเอาท์อ่ะเออที่ ที่เธอเก็บ
ที่ตัวเรืองแสงอ่ะ
นู่นเหรอ
อ่าใช่ใช่เนี่ยอ่าก็คือคอสเหมือนกันแต่อันนั้นเป็นกล่องสุ่ม ไอตัวนี้มันจะจะเป็นตัวแยกเลยไม่มีในกล่องสุ่ม
โอ้ อืม
เนี่ยแล้วแพ็กเกจก็มาอย่างนี้เลย ถ้าเป็นตัวแยก
โหงานสวยมาก
ลิง ผูกเน็กไทด้วย
ใช่ ใช้ชื่อว่า Little Bandit คือหัวขโมยจิ๋ว
ด้านบนแบบนี้
เจ้าตัวร้ายเจ้าตัวร้าย
ตัวร้ายดูการปั้นคืองาน งานสีอะไรอะเขาเนี้ยบหมดเลยคม
อืม
ดีเทล
เอาละคราวนี้ที่ต้องรู้คือสนนราคาเท่าไหร่
คู่ละสองพัน
คู่หนึ่งสองพันก็ตกตัวละพัน แต่เขาไม่ขายตัวแยกเขาไม่ขายแยกไงเขาขายเขาขายเป็นคู่
อ๋อคือต้องมาต้องสั่งเป็นแบบนี้เลย
ใช่ถ้าสั่งก็คือ สั่งเป็นคู่
อืม ก็ตกประมาณตัวละพัน
ใช่ ก็จะแพงกว่าพวกตัวกล่องสุ่มตัวอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน มันเป็นตัวแยกอะเนาะมีแพ็คกล่องแพ็กเกจอะไรด้วย
อืม
อย่างดี
สั่งจากอาโต้อาโต้
คืนนี้ได้ได้มาจากร้านอาตง เหมือนเดิม แต่แต่คือถ้าพรีถ้าสั่งกับร้านของ
อืม
JPX เองอะครับ มันต้องไป เขาเรียกอะไรอะ จับฉลาก จับฉลากว่าจะได้จะได้ซื้อหรือเปล่า
อืม
มีสิทธิ์ซื้อหรือเปล่า
โอ้โห เกลียดจังเลย โอเค มาอีกกล่องหนึ่ง
อ่ะดูตัวต่อไป
ตัวนี้เริ่มแสงแล้ว
มันเป็นสีดำอ่ะ ใช้ชื่อว่า Blackout ไม่มั่นใจว่าเรืองแสงหรือเปล่า
นี่ให้ดูใกล้ๆ ต้องสายอาร์ตทอยเนาะ
สีมันสวยดีนะ
แต่คือผมเก็บเก็บคอร์สอยู่แล้วไง ที่ไม่ใช่กล่องสุ่มอ่ะ มันก็เลยแบบ นี่ นี่ครับ
อ่า ทีนี้ตัวสีดำ
แน่น
ดีๆนะ
แต่ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร soft vinyl ปะเป็นเป็นแบบนิ่มๆ
นี่
ไม่ ไม่ได้แบบหล่นแล้วหักอะไรเงี้ย อ่า ตัวนี้
เท่
จะเป็นนักโทษ
เออ อีโคตรเท่ลูกเท่ตรงลูกตุ้มนี่แหละ
เฮ้ยอันนี้เท่
นี่จะเป็นนักโทษ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา ลูกตุ้มตั้งตรงนี้ก่อน
เท่ น่าร้ายด้วยอ่ะ
ตัวนี้น่าจะครั้งแรก ครั้งแรกของเขาที่ออก ออกตัวที่มีลูกตุ้มตัวนั่งลักษณะนี้ครับ แต่น่าจะครั้งแรก
โอ
ถ้าจำไม่ผิด
้ตัวโซ่แยกมาเลยนะครับ แล้วก็มีตุ้มสีทอง แต่งตัวเหมือนลิงโดนดิงเลยแบบอะไรวะ
อลาดิน
เออมาก
นักโทษ นักโทษ
เออ นั่นน่ะ
เฮ้ยผมว่าแขนนะหมุนได้นะ เห็นมีข้อต่อนะนะ หมุนได้ป่ะไม่รู้
เฮ้ยมันติดมั้ง
เหรอ
นั่นน่ะ ติดมั้ง เออ ไม่ ไม่ได้แยกเป็นแบบนั้น
อืม
โอ้ยมาเป็นเซต
เออตัวนี้สวย
นี่ อันนี้มันชื่ออะไรนะ
อ่า no
No regret
regret
No regret black out black out อะไร ดับไฟเหรอ ไฟดับนี่เหรอเบอร์ไม่รู้ เดี๋ยวแปล
ต้องปิดไฟดูอะ
ต้องเขาจะเขียนนะ J J X P X
เจ พีเอ็กซ์
Cos นะครับ
X Cross
อืมอ่าสามจุดห้า
ข้างหลังมีคำเตือนด้วยนะ
นั่นดิสามจุดห้า Vinyl Figure by Mark เรียกอะไรอะ
อ่า
Mark Landher Lenver and Sven
ผมรู้จักสเวนแต่มาร์คเนี่ยผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน
Watch เออ อ่านไม่ออกเหมือนกัน คำเตือนภาษาไทยด้วย การสะสม มีความเสี่ยงระวังโดนความน่ารักหลอก
เอาอ่านภาษาอังกฤษด้วย
um warning เอามันได้มันเขียนแค่ว่า Street monkey do not approach cuteness is a trick
อ่า
collect in อะไรนะ collect at your own risk
แบรแบร
หลอกล่อคุณด้วยความน่ารัก
อืม
อ่า
อืม โดนอยู่แล้วแหละ ใครเล่นสายนี้มันโดนอยู่แล้ว
เออตัวนี้สวยมากเลย มีโซ่ มีลูกตุ้ม
โอเค
ต่อลูกตุ้มไปไว้ข้างหน้าวะ
มันเดี๋ยวมันกลิ้งอะดิ
ใช่ใช่ใช่แต่เมื่อกี้ข้างหน้า ว่อหน้าคว่ำ
งานไง
ลูกตุ้มด้านหน้ามันบังตัวเมื่อกี้
อ๋อ
แต่ยังไงก็ได้แหละ อ่ะคราวนี้
บอกว่าเท่
ตั้งสองตัวก็ไม่ได้ อ่ะหันหลัง แดกพื้นที่กัน อ่ะ
อ่ะ แบ่งกัน แบ่งกันอยู่
นี่คือแก
เดี๋ยวเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้
เฮ้ยแต่มันสวยนะ พออยู่ด้วยกันเนี่ย
เออเนี่ย ดูดีนะ
เออเข้าจบเลยอะ
พอลองหมุน
แล้วทำไมนางต้องใส่หมวกด้วย
ในในเซตนี้มันมี เอ้ย ในเหมือนในในซีรีส์เนี่ย มันจะมีตัวไซส์นี้เยอะไหม หรือว่าทำมาแค่ตัวสองตัวเนี้ย
เยอะครับ มีตั้งแต่ตัวเฮีย
ไม่
อ๋อ
ตัว
ได้ด่า
ทำไม
ไม่ใช่
ทำไมหันหน้าทางนี้อะ
ไม่ได้นะ
สะเทือนใจจังเลย เหมือนแบบมีคนพูดถึงบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยเออเรียกสิกันเราจะได้รู้สึก เอ๊ะ
ต้องไป
อะไรนะ
ต้องไปอินเสิร์ตที่ห้องผมอะ
สี่ห้อง
มีตัวเฮียมีนกฮูก นกฮูกโอเมน เออนกฮูกชื่อโอเมน
อ๋อไอ้นกฮูกที่หน้าแบบหมุนหมุนได้ใช่
อ่า
อ่าใช่
ไหม
นกฮูกโอเมน
โอ้ ราคาไปไกลแล้วนะอย่างนี้นะ ซื้อไม่ได้นะวันเนี้ย
เหรอ
วันก่อนวันก่อนเนี่ยเออเห็นได้ข่าวว่า
ตัวใหญ่ไงแต่ตัวเล็กมันไง
ตัวเหี้ยมันออกมา
ตกลงตัวนี้
มันทำรีมาแต่ว่าตอนนั้นไปถามที่ร้านตรงแหละ มันบอกไม่มีตัวไม่มีตัวที่แบบเรืองแสงยังไม่ออกมา
อืม
อ๋อ
ก็กะว่าเก็บแค่เรืองแสงไง
อ๋อ
ไอตัวเฮี้ยผมมีตัวที่
มันมีตัวเฮีย
เป็นไก่ที่อยู่บนลิ้นอ่ะเป็นอีเจี๊ยบเรียบด่วน
อ่า อ่าอ่า
อยู่ตัวหนึ่งด้วย แล้วก็มีเฮี้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวไซส์เนี้ยไซส์ใหญ่อะตัวหนึ่งแล้วก็มีอะไรนะ
ขอข้างล่าง อืม
เฮียโดนัท
ถ้าไซส์เนี้ยไซส์นี้จะมีหมีแพนด้า
เออนู่นใช่ไหม
นก
มีนก
อ่านกไอเขาเรียกนกนกอะไรวะนกพิราบ
แล้วก็กระตุย
<laughs> นกพิราบ
เออ
กระต่าย
เออไอ้พวกที่มันจะกัดของกินมันอะของเราก็มีอยู่อยู่ด้านหลังแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปดู
อ่าฮะ แล้วก็เนี่ยมีลิง
นี่เลย
เขาน่าจะคอลเลกชันที่เขาเรียกว่า COARSE Animal
โอเคเนี่ย
สวย
ได้เซตนี้มาละโอเคก็ใครทางนี้เนาะก็โดนกันไปแต่มันก็
งานเขามีเอกลักษณ์อ่ะ
เอองานมันสวยดีอะอาร์ทอยมัน อาร์ทอยมันราคาไม่ลงด้วยนะ
ใช่
บ้าบอชิบหาย
มีแต่ขึ้น
อืมสะสมเก็บเก็บอ่ะไปดูในตลาดว่าอยากได้เพิ่มก็คุณต้องสู้ราคาอีกนะเพราะว่าของไม่ทำบางตัวไม่รีแล้วด้วยไง
ใช่ไม่ดีละ
ตอนนี้ยังมีราคาพรีอยู่นะ
อืม
ใครอยากได้ตอนนี้คือหาตามร้านน่าจะได้ราคายังได้ราคาพรีอยู่
อืมถ้าซื้อที่เราตัวละสองพันนะครับ
ฮะ
โอเค
เข้าตัวเลยเหรอ
โอเค
นั้นเดี๋ยวในนี้
หมดละ
ในนี้ก็นี่แหละของโอมมีออกมาอวดอีกแล้ว
ใช่เพราะว่านี่เพิ่งออกเลยเพิ่งแบบ
เพิ่งไปเอามาเลยจ้ะ
พรีพรีเสร็จปุ๊บไม่กี่วันก็ส่งมาเลย
เขาส่ง
อ๋อ
อ่าเพิ่งออกล่าๆเลยตอนเนี้ยไอ้คู่เนี้ย
ใครมีอะไรใครอ่าสายนี้ก็อยากจะอวดก็เอาไหมอวดไม่ใช่แบบก็อ่าส่งข้อความมาเอารูปมาให้ดูก็ได้ว่าอวดมีตัวอะไรกันบ้างมามาเหมือนมาแชร์กันเพราะของสะสมมันก็คือมันเป็นผลทางจิตนะทางจิตใจนะ
ของสะสม
เอามา มาอวดกันมามาอวดคือเอามาอวดว่าเอ้ยเรามีตัวนี้นะเก็บตัวนี้นะอะไรเนี่ยสนุกสนุกกันครับโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปว่าจะมีอะไรมาอวดอีกก็อ๋ออีกอย่างนึงคือเดี๋ยวอาจจะอันนี้คือตัวตัวใหม่เรามา unbox ให้ดูกันแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีทัวร์ทัวร์แบบของเล่น
ตัวลงบ้านนะ
ของ เออดูเฉพาะของเล่นเลยพอดูบ้านอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เท่าไหร่นะของของแต่ละคนสะสมสายไหนฮะอย่างเห็นโอมได้ข่าวว่าโอมก็เก็บทั้งแบบไบบิกด้วยหลายๆอันแล้วก็พวกสายอาร์ตทอยแบบนี้ด้วยก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าของแต่ละคนมีอะไรบ้างของบุ๋มมีอะไรบ้างซุปมีอะไรบ้างแล้วค่อยว่ากันอ่ะงั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ก็หมดจบที่แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับ